แพลวสิ เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ทุกครั้งอ่ะที่พี่ได้มาเจอแพลวพี่ก็คิดว่าแพลวนะคือยอดดวงใจของพี่แต่พอแพลวมารักกับคนอื่นหรือมีคนอื่นมาหมายปองพี่ก็คิดว่าเอ้าพี่อ่ะก็ทนไม่ไหวที่พี่จะ
พอแล้วแพลวเข้าใจแล้วจ้ะ แพลวเข้าใจแล้ว
แหม
ใหญ่เจริญ
แพลวรู้
ไม่มีมีดจะฟันปาก
แพลวรู้ว่าต่อให้แม้พี่จะเป็นคนขี้เหล้าเมายาแต่พี่
อ้าวแพล ว โถแพรว
สวัสดี
ขาใคร
ชื่อไงเฮ้ย
เออเขากำลังอันนี้อยู่
อ๋อหนูขอโทษ
เออ
แพลวรู้ว่าต่อให้แม้ว่าพี่จะเป็นคนขี้เหล้าเมายาแต่พี่ก็เป็นคนดีเป็นคนที่คอยรักและปกป้องแพลวถ้าพี่มั่นใจว่าพี่ยังรักแพลวอยู่แพลวขออะไรจากพี่ได้ไหม
ได้จ้ะ
ถ้าพี่ยังรักแพลวอยู่แพลวขอให้พี่ ถอดเสื้อออกได้ไหม
เฮ้ยไอ้พาน
พานเขาพูดขนาดนี้แล้ว
เฮ้ยไอ้พาน เป็น
ไอ้พาน
นางเอกพูดขนาดนี้แล้ว
ถ้ามึงไม่กล้านี่มึงป๊อตมาก
นี่
กูแนะนำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปกูทำ
แพลวจะต้องเลือกแล้ว
นางเอกพูดขนาดนี้แล้ว
เพียงอีกนิด
ไอพี่เพชรไอพี่พอง
ถ้าเป็นกูกูทำแน่
มึงคิดว่าผู้หญิงเขาท้ากูมามึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอ
มึงไม่กล้า
กล้า
เออกูไม่กล้า
ไปไหนแล้ว
ไหน เอ๊ะเม
คุยรู้เรื่องก่อน
กี่จับคนเด็กนี่เหรอ
พี่ไม่รักแพลวเหรอ ถ้าพี่รักแพลวแพลวขอเพียงเท่านี้ถ้าพี่รักแพลวจริงแพลวขอให้พี่ถอดเสื้อออกได้ไหม
แพรวจ๋า
ทำเพื่อแพลวเถอะ
กูจะไม่รักมึงตอนนี้แหละ
ไอ้พาน
แม่บอกถอดเถอะเห็นไหม
ไอ้พาน
โอ้แม่ยังจะให้ถอดอีกเห
ได้
แม่
รอ
ถ้าอยากให้การันตีถอดเสื้อปรบมือหน่อยค่ะ
ถอดได้แต่ขอไปยืนฝั่งนี้
เอาถอด
อ๋อ
เร็ว
ถอดได้
เร็วเร็วเดี๋ยวเรื่องไม่จบ
เอ้า ไม่ได้อายเป็นคนไม่ค่อยอายอยู่แล้ว
ทำไมต้องไปอยู่ทางนั้น
ก็ถอดเสร็จกูจะวิ่งเข้าเลยไง
เฮ้ยไอ้พาน
ไม่
มาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
มายืนตรงกลาง
เป็นหัวหน้าต้องสรุปเรื่องดิ
โอ้โห
สิเพชรนะ
ไอ้พาน ไอ้พานมึงออกมาเลยพระแสงอาญาสิทธิ์ที่มือกูขอสั่งมึงออกมาตรงนี้
โอ้มัน
โนขังมุกันได้
แพลวยังพูดกับพี่ไม่จบเลย
ไม่ บางทีอ่ะ
โอ้ย
กลัวคนดูเขาจะอายกูบ้าง
แพลวยังพูดกับพี่ไม่จบเลย
ดูเขาไม่อายหรอก
แพลวยังพูดไม่จบ
นี่ ถามกลัวทำไมคนเยอะแยะ
ถ้าพี่ไม่รักแพลวถ้าพี่รักแพลว
สิเพชรโอ้ยเมียแต่วันเพชรปนอเอง
เอาไหมคะ
คนอะไรมีหมอยหน้าทอง
เอาล่ะไหมคะพระองค์ท่าน ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้
ว่ายังไงกัน
แพลวคิดแล้วและแพลวตัดสินใจได้แล้ว ทั้งสามหัวใจดวงนี้ แพลวคิดแล้วคนที่แพลวจะขอเลือก แพลวขอเลือก
เลือกเลยแพรว
เลือกให้โอกาสคุณสอนเพชรค่ะ ผมไม่ว่าจะดีจะชั่วยังไงคุณสอนเพชรก็คือพ่อของลูกแพรว
กวนตีนด้วย
แพรวจะให้โอกาสคุณอีกครั้งนะคุณสอนเพชร
ขอบคุณนะแพรวขอบคุณ
เฮ้ย
อะไรเล่าไหนบอกว่า
ไอ้หลวงลำพอง
เลือกพี่แล้วหรือไงเล่า
ก็เลือก
มึง ขอโทษไงเล่า จะให้ทำไงเล่าถึงจะหายงอนเนี่ย
กูถามอะไรมึงสักอย่างได้ไหม
อะไรกัน
เนี่ยมึงหากูมามึงให้กูมาช่วยเนี่ย คนแรกกูก็อกหักมาคนที่สองกูก็อกหักกูจะได้ใครกับเขาบ้างไหมเนี่ย
กลางของฉันก็ไม่ได้ลง
พระองค์
อันนี้มันเป็นเมียของน้องชาย
ว่ายังไง
ไม่ต้องห่วง
ทำไม
ถ้าพระองค์ไม่ได้นี่ยังเหลือยายข้างหน้า
ยายกู้ไอ้ห่า
งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าสาวเจ้าแพรวเลือกสอนเพชร ฟังคำเราให้ดี
เราฉันก็ยินดีด้วยพี่ค่ะเพราะไอ้สอนเพชรมันก็คือน้องชายไอ้พันก็คือน้องชาย ถ้าน้องชายมีความสุขก็ฉันก็มีความสุขพี่อะ
มันได้ เวลา ที่ กำหนด เป็น ไปตามกฎ เวลา บอกกับพี่น้อง นายนา
เสียดายเลย
ช่วยชมเชียร์มา ที่นี่
ขอให้สุขขอ สโมสร ดังคำพร สรรเสริญ ขอให้มีงาน มีเงิน นับเงิน จนเธอ เลยพี่
ฟ้า คำนา เลยนะ เสียงจากแก้วฟ้า
ขอบคุณคนดูทุกท่านครับ
ออกสูง ไก่แก้วรวมหมู่ ดาวรุ่ง เสียจน นั้นลุง ลอยที่
ขอฝากไว้ด้วย ให้ช่วยกันดู ร้องไม้ คู่คู่เยา โปรดจงเอาไว้ ช่วยอุ้มโอ ไก่แก้ว ชัยโย ทุกวี ขอบคุณครับ กราบทุกคน ให้ชาวสุรินทร์อย่าเจ็บจนเงินจ่ายเฮ้ย
อะไรของพวกมัน
ท่านเดินทาง ไกลไกล
นางโยคนไอหมู
ก็ขอให้ ปลอดภัยล้นปลี ขอบพระคุณครับ หลวงพ่อทุกองค์ ที่ยังรักผม เมตตา พระอาจารย์เป็น บอกวันข้างหน้า ถ้ามีงานจะหามาที่นี่ โอ้ถ้ามีงาน จะหามาที่นี่ โอ้ว่าแม่บ่อทราย น้ำไหลซึมโอ้ ว่าแม่ บ่อทราย น้ำไหลซึม
พวกเรา มีกันตึม
ชมฟรี ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จากในท้องเรื่องสามหัวใจ
ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการและเจ้าอาวาสนะครับถ้าวันนี้พวกเรามีความดีอยู่บ้างขอมอบให้กับทางเจ้าภาพเจ้าอาวาสและกรรมการขอเสียงตบมือให้กรรมการหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
แต่พวกเราไก่แก้วนั้นถ้าผิดพลาดไปบ้างหรือผิดพลาดอะไรพวกเราไก่แก้วพรวารินการันตีพรวารินขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ
ครับ สำหรับชาวสุรินทร์นะครับแล้วก็ชาวบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับและพี่น้องๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเรามีมินิคอนเสิร์ตนะครับมอบให้ก่อนที่จะอำลาพระจากกันครับมาศิลปินด้านหน้า
ขอเชิญศิลปินด้านหลังมาด้านหน้าหมดเลยนะครับ